ไขความลับแห่งจักรวาล ผ่านวัตถุมงคลอันทรงคุณค่า ด้วยเทวานุภาพปราบทุกอุปสรรคปัญหา ปลดล็อกทุกวิกฤต กุญแจพระพิฆเนศไขจักรวาล ด้วยศาสตร์ความศักดิ์สิทธิ์ของกุญแจโบราณ ผสานกับเทวานุภาพแห่งองค์พระพิฆเนศเป็นวัตถุมงคลและเครื่องประดับอันปราณีตสวยงามระดับงานจิวเวลรี่ เข้าพิธีเทวาภิเษกที่มูลนิธิพระพิฆเนศกรุงเทพมหานคร และเข้าพิธีปลุกเสกตามตำราวิชาพรหมศาสตร์ เพื่อประจุพลังแห่งการพลิกชีวิต และเปิดจุดทวารา ให้สามารถสื่อสารกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ง่ายขึ้น โดยพระครูปลัดธนพัฒน์ภัทรยาโน แห่งวัดธรรมชัยมงคล อำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่ กุญแจพระพิฆเนศไขจักรวาล เนื้อทองเหลืองเกรดเอรมดำ เช่าบูชา 699 บาท เนื้อทองเหลืองชุบทอง 24K เช่าบูชา 799 บาท เนื้อทองเหลืองชุบนาค เช่าบูชา 799 บาท เนื้อเงินแท้ เช่าบูชา 1,399 บาท ทุกรายการส่งฟรีสร้างจำนวนจำกัด สนใจสอบถามได้ที่ 085 111 4466 หรือเพจ Facebook ใครไม่เชื่อกูเชื่อ กุญแจพระพิฆเนศไขจักรวาล